วัสดีนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาอัพวิดีโอลง YouTube กันค่ะ มาเลยค่ะ เราจะมาดูเลยนะคะ นี่นะคะ YouTube คือแอปนี้เลยค่ะ แอปนี้เลยนะคะ อุ้ยไม่ใช่ แอปนี้เลยค่ะ เราก็จะกดเข้าไปนะคะ นี่ช่องของเรานะคะนี่ รอให้ดู นี่นะคะจะเป็นช่องของเรา
สวัสดีนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมา cast เกมกันค่ะ
เรามี7ช่องด้วยกันนะคะ แต่ช่องที่เราจะ ทำ จะสองอัพโหลดเป็นช่องนี้ค่ะ ตางเล่านิทานนะคะ เราก็จะมาทางนี้เลยค่ะนี่ ปุ่มนี้เลยนะคะ แล้วก็เข้าไป แล้วก็ เลือกนะคะ ว่า จะ คิดว่าจะถ่ายเอง หรือเอาจากตรงนี้ เดี๋ยวเราจะเลือกแล้วนะคะ เราจะเอาจากตรงนี้ก็กดเลยค่ะ พอกดเสร็จ ก็ให้ทุกๆคนนะคะ ก็ให้ทุกๆคน ก็ให้ทุกๆคน ก็เป็นเหมือนอันนี้ค่ะ อันนี้ก็คลิปแคกเหมือนกันนะคะ คลิปแคก2นะคะ แต่เรายังแคกไม่เสร็จ มีเรื่องซะก่อน เอ้ย ไม่ใช่ นี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ การเล่านิทาน ช่องนี้แหละค่ะ แล้วเราจะ โอ้ย ไม่ใช่ อู้ ตั้งชื่อนะคะ เราก็จะต้องตั้งชื่อด้วยนะคะ แต่ความจริงไม่ตั้งได้ แต่มันไม่ควรขาดนะคะ หรือขาดก็ได้ค่ะ ชื่อนี้ก็คือ คลิป แคก2เราควรจะตั้งชื่อที่มันมีคนสนใจ 2ทำ นี่คือเราไม่รู้จะหาชื่อไหนคะ ช่องสำรอง นี่ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะต้อง ไม่ใช่ คำบรรยายนะคะ เอ้ยไม่ใช่คำอธิบายค่ะลืมไปคำอธิบาย ก็ถ้าใครอยากใส่ก็กดไปเลยค่ะ แล้วพอเข้ามาแล้วนะคะก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะอุ้ย ก็จะเป็นแบบนี้ ก็ใส่ไปเลยค่ะ ใส่ไปเลย ฝากกดติดตาม ด้วยนะคะ ขอบคุณ ค่ะ จาก ลูก ตาล แล้วพอเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เรา ตั้งค่าจากส่วนตัวนะคะ จากส่วนตัว ก็ให้เปลี่ยนเป็น สาธารณะนะคะ ไม่ก็พรีเมียมค่ะ ไม่ก็ไม่เป็นสาธารณะ ทุกคนที่มีลิงก์สามารถดูได้ หรือไม่ก็ส่วนตัวค่ะถ้าอยากตั้งหรือไม่ก็ตั้งเวลา เราจะตั้งเป็น สาธารณะนะคะ สาธารณะแบบนี้เลย นี่ค่ะ ก็ให้กดเข้าไป แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากตั้งเวลานะคะ ก็ให้ตั้งได้เลยค่ะ นี่นะคะ แล้วเราก็จะตั้งเวลา วันนี้นะคะ แล้วก็ให้กดคำว่า ตกลงนะคะ นี่ค่ะ ตกลง ก็ให้กดนี้ด้วยค่ะ สมมุติว่าเราอยากดูตอน บ่ายหนึ่ง ก็ให้กดตรงนี้ด้วย ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ก็ บ่าย 1:35นะคะ แล้วก็ ให้ กดคำว่าตกลงเลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็กดตรงนี้เลยค่ะ ก็ให้กดตรงนี้เลย เนี่ย กำหนดเวลากำหนด ระดับกลางมองเห็น นี่นะคะ ก็ให้กดตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้ นี่ค่ะ ตรงนี้เลยนะคะ แล้วเราก็กด แล้วเราก็จะโพสต์วิดีโอนี้เลย นะคะ ถัดไป ก็ให้กด 7 นาที เราจะเอาวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อเด็กหรือเพื่อผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ ถ้าเพื่อเด็กก็กดตรงนี้นะคะ แต่ถ้าสร้างมาเพื่อผู้ใหญ่ก็กดตรงนี้ แต่ถ้าไม่ได้สร้างมาทางเด็กหรือผู้ใหญ่สร้างมาให้คนทั้งโลกได้ดูก็กดตรงนี้ค่ะ แล้วก็กด ตรงนี้ แล้วก็ ให้ กดตรงนี้นะคะ ซึ่ง วิดีโอเราสร้างมา เพื่อทุกวัยอยู่แล้วก็แค่กดไม่ต้องจำกัดวิดีโอไว้สำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปถูกแล้วนะคะ แล้วก็ให้กดคำว่า อัปโหลดนะคะ ให้กดไปเลย แล้วก็อัพลงไปเลยค่ะ มี4คลิปนะคะ คลิปนี้มาดูได้เลยค่ะ นี่ค่ะ มีคลิปนี้คลิปที่4 วันนี้เราก็ขอลาไปก่อนนะคะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย